ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับ เป็นที่ แปลงเล็กๆนะครับ2ล็อกนะครับ แปลงที่1นะครับ336 ตารางวานะครับ แล้วแปลงที่2ก็คือ1งานนะครับ1งานก็คือ100 ตารางวานะครับ ที่ดินจะเข้าจากหลังตลาดขุนวิชัยเนี่ยนะครับ เข้าไปเพียงแค่470 เมตรนะครับ เข้าจากตลาด อันนี้เขาเรียกตลาดขุนวิชัยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตลาดนี้จะมีทุกวันนะครับ ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับ นี่เลยนะครับ ตลาดขุนวิชัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดำเนินการสร้างเซเว่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ตรงข้ามกันก็จะเป็น เซเว่นนะครับ ตรงไปด้านหน้าตรงนั้นจะเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ แต่ถ้าเราไปด้านหลัง ประมาณสัก1 กิโลก็จะเป็นที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลข304นะครับ เป็น ทางหลวงแผ่นดินนะครับ หมายเลข304นะครับ เป็นถนน ตรงไปด้านหน้านี้จะขึ้นไปนครราชสีมานะครับ แต่ไปด้านหลังก็จะไปที่ฉะเชิงเทรา นะครับ จะไปฉะเชิงเทรานะครับ ไปด้านหลังตรงไปนี้จะไปสี่แยกกบินทร์บุรี จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีระยะทางเพียงแค่3 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ พอเลยสี่แยกกบินทร์บุรีตรงไปก็จะเป็นนครราชสีมานะครับ144 กิโลนะครับ144 กิโลนะครับ ไป3 กิโลนะครับแล้วเลี้ยวขวาก็จะไปที่สระแก้วนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่ ปราจีนนครนายกนะครับ ที่ดินจะเข้าจากหลังตลาดขุนวิชัยนะครับ ตามถนนลาดยางเส้นนี้เข้าไปเพียงแค่470 เมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่ดินก็จะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ ติดถนนเส้นนี้หน้ากว้าง30 เมตรนะครับ หน้ากว้าง30 เมตร อันนี้นะครับเป็นตลาดขุนวิชัยนะครับ ตลาดนี้จะเปิด2ฝั่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการ สร้างแล้วก็เปิดให้คนเช่าด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ลานจอดรถนะครับ หลังเซเว่นที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถแล้วก็มีห้องเช่าห้องแถวห้องพักต่างๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แปลงนี้นะครับเหมาะที่จะทำเป็นร้านส่ง นะครับ เป็นร้านส่งเป็น ร้านส่งนะครับ เป็น ร้านขายวัสดุก่อสร้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เข้าจากถนนหมายเลข304นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ เข้ามาเพียงแค่470 เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็จะติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับก็คือจะติดถนนลาดยางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถพาชมด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นจะเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ ที่มองเห็นนั่นนะครับเป็นตึกตรงนั้น ที่ดินนะครับก็จะ ติดถนนนะครับ นี่เลยนะครับติดถนนลาดยางตรงนี้นะครับ หน้ากว้าง30 เมตรนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าที่มองเห็นนะครับ470 เมตรเป็นถนนหมายเลข304ตลาดขุนวิชัยนะครับ เข้าไปด้านหลังก็จะไปที่อบต.นะครับอบต.ตอกปลาไหลนะครับนี่นะครับเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปที่ไปได้หลายทางนะครับมันจะเป็นสามแยกอยู่ด้านหน้านะครับ ไปได้หลายทางเลยนะครับแล้วส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะทำ เป็นร้านส่งร้านวัสดุก่อสร้างนะครับประมาณนั้น นะครับ นี่นะครับก็ด้านนี้จะติดถนนสาธารณะนะครับยาวๆไปนู่นเลยนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านตรงนู้นนะครับแล้ว เราก็ออกไปตามถนนลาดยางเนี่ย470 เมตรก็เป็นถนน หมายเลข304นะครับที่จะมองเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับแล้ว โซนนั้นจะเป็นตลาดขุนวิชัยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ โรงพยาบาลกบินก็อยู่ตรงนี้นี่เลยนะครับ เป็นโรงพยาบาลในตัวอำเภอกบิน อำเภอก็อยู่ด้านล่างลงไปนะครับห่าง ตลาดลงไปประมาณสัก1 กิโลนะครับก็จะเป็น อำเภอกบินนะครับ นี่นะครับแปลงที่จะขายตอนนี้ เป็นสวนกล้วยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นสวนกล้วยตรงนี้ บัตรมารีวิวรอบนึงแล้วนะครับ พอดีคุณพี่เขา ลดราคาลงมานะครับตอนนี้เหลืออยู่ 990,000 บาท นะครับเห็นเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ ราคายกแปลงนะครับ336 ตารางวาเนี่ยนะครับ 990,000 บาทนะครับเฉพาะ300 กว่าตารางวานะครับก็คือ ด้านนี้จะติดกับรั้วติดกับทางสาธารณะเลยนะครับ แล้วก็ยาวเข้าไปด้านในนะครับ แต่โดยรวมนะครับเนื้อที่ตรงนี้นะครับ336 ตารางวานะครับเป็นแปลงหน้านะครับแปลงที่ปลูกกล้วยอยู่แล้วก็แปลงด้านท้าย ติดกันนะครับที่ติดกันนี่อีก1งานนะครับ100 ตารางวานะครับ อันนั้นขาย 450,000 นะครับ ที่ทางคุณพี่เขาแจ้งมานะครับ100 ตารางวาขายอยู่ที่ 450,000 336 ตารางวาขายอยู่ที่ 990,000 บาทนะครับ ราคา โฉนด2ใบนะครับโฉนด2ใบ เป็นโฉนดนส.4 จอเลยนะครับแล้วก็ ด้านนี้จะติดกับเพื่อนบ้านแล้วตรงนั้นจะเป็นโกดัง พักสินค้าแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนั้นก็คือที่ดินของเราเนี่ยนะครับ แปลงที่1 336 ตารางวานะครับ แล้วก็แปลงที่2 100 ตารางวานะครับ รวมๆเนื้อที่ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ1ไร่กว่าๆนะครับโฉนด2ใบนะครับ ล็อกนี้นะครับ จะติดถนนลาดยางด้วยนะครับ ก็คือจะติดถนนตรงนี้เลยนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ระดับพื้นที่ตรงนี้ก็จะต่ำกว่าถนนนะครับ ลาดยางอยู่ประมาณสัก เมตรครึ่งนะครับ ประมาณเมตรครึ่ง นะครับ ก็จะ slope ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณเมตรครึ่ง นะครับ ก็ต้องปรับถมตกแต่งเอานะครับ เนื้อที่แปลงเล็กนะครับ อยู่ในโซนตลาดนะครับขุนวิชัยแล้วก็ ห่างโรงพยาบาลแค่นิดเดียวนะครับ ห่างที่ทำการอำเภอแค่ รวมๆแล้วก็ประมาณ1กิโลเท่านั้นเองนะครับ มีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อย นะครับ นี่นะครับมีหลักหมุดหลักเขตเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ก็ยาวตาม แนวถนนลาดยางนะครับ ไปถึงทิวกอไผ่นะครับแถว ทางสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นทางสาธารณะทางลูกรังนะครับ หน้ากว้าง30 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้าไป ตามแปลงเนี่ยนะครับ ลึกยาวเข้าไปนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ60 เมตรเลย นะครับ แปลงที่1นะครับ แล้วแปลงที่2 100 ตารางวาก็ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเป็นเนี่ยนะครับ ที่มองเห็นเป็นตลาดนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นร้านส่งร้านค้าร้านขายก็ว่ากันไปนะครับ ติดถนนสองด้านเลยนะครับ โฉนดระบุติดถนนสองด้านนะครับ ด้านนู้นจะติดถนนลูกรังนะครับ ด้านนี้จะติดถนนลาดยาง นะครับเนี่ยนะครับที่รถวิ่งนะครับ การสัญจรรถวิ่งตลอดเลยนะครับ การสัญจรรถวิ่งตลอดเลยนะครับ ทางคุณพี่ ก็ได้เปลี่ยนราคานะครับแต่ก่อนนี้336ตารางวาเนี่ย คุณพี่เขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับ แต่พอดี ต้องการที่จะรีบขายด่วนนะครับ ก็ลดราคาลงมานะครับ136ตารางวาขายอยู่ที่ 990,000 บาทนะครับ อันนี้ บัตรก็แจ้งราคาตรงๆไปเลยนะครับ แล้วก็ แปลง100ตารางวานะครับ ก็จะติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ1ก็คือ1งานนะครับ100ตารางวาก็คือ1งาน อันนี้ขาย 450,000นะครับ จะเอา1งานก็ได้ หรือจะเอาล็อกหน้านี้ก็ได้นะครับ ก็คือทางคุณพี่เขา ต้องการที่จะขายนะครับ ราคาก็ต่างกันไปนะครับโฉนด2ใบนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดทั้งแนวเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ ถ้าปรับถมตกแต่งนะครับทำเป็นร้านซ่อมรถ ก็ได้นะครับหรือ เป็นร้านส่งน้ำของน้ำแข็งนะครับเป็นร้านส่งน้ำแข็ง เป็นร้าน วัสดุก่อสร้างเล็กๆนะครับหรือจะทำเป็น ที่พักอยู่อาศัยนะครับอยู่ใกล้โซน ตัวอำเภอนะครับแล้วก็ ใกล้อำเภอใกล้โรงพยาบาลต่างๆนะครับ ใกล้ตลาดกบินทร์บุรีด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ติดถนนลาดยางด้วยนะครับคุณท่านใดที่มองหาที่เก็บไว้ บัตรว่าตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตอนนี้ให้ปลูกกล้วยอยู่นะครับเป็นที่เนินอย่างนี้เลยนะครับ โดยรวมนะครับก็ ด้านนี้ก็จะเป็นทางนะครับแต่ทางสาธารณะตรงเนี้ย นะครับก็จะเกือบเสมอที่ดินเลยนะครับแต่ตรงเนี้ย เหมือนเขายกทางขึ้นนะครับก็เนี่ยนะครับก็จะห่าง ระดับก็จะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่งนะครับ แต่ราคาเนี่ยถือว่าตรงเนี้ยถูกที่สุดนะครับในโซน ของหลังตลาดขุนวิชัยเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนน304นะครับ170 เมตร และ470 เมตรนะครับออกถนน304เดี๋ยวขออนุญาตวางส่งรูปแปลงให้ดูนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เลย ตรงนี้เป็นถนนหมายเลข304นะครับแล้ว ตรงหน้าถนนเนี่ยเป็นตลาดขุนวิชัยนะครับ เป็นตลาดขุนวิชัยแล้วก็ วิ่งเข้ามา470 เมตรนะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโฉนดจะระบุทาง2ด้าน ด้านนี้ติดถนนลาดยาง30 เมตรแล้วก็ด้านนี้จะติดถนนลูกรังนะครับ แปลงนี้100ตารางวานะครับหรือ1งานนะครับแล้วแปลงนี้ก็336ตารางวานะครับเราจะเอาแปลงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาแปลงนี้ก็ได้นะครับ แปลงนี้ 450,000 นะครับที่ทางคุณพี่เขาตั้งราคาขายไว้อยู่ 450,000 แต่แปลงนี้ยกแปลงอยู่ที่ 990,000 บาทนะครับที่ บัตรไปคุยกับทางคุณพี่เมื่อเช้านี้นะครับไปคุยกับทางคุณพี่มานะครับ ส่วนราคาก็มาคุยกับตัวแกนะครับโฉนด2ใบนะครับหรือจะเอา2แปลงเลยก็ได้นะครับถ้าเอา2แปลงก็จะติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้เลย เป็นที่สวนอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็ติดกับเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต148 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นี่นะครับเป็นที่เนินอย่างนี้เลยนะครับ148 กิโลนะครับ ชลบุรีนะครับ127 กิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ130 กิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ130 กิโล นี่เลยนะครับเป็นที่ โคกอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ปรับถมนะครับโซนนี้เนื้อที่1ไร่เนี่ยนะครับ ก็ปรับถมอยู่ที่ เมตรละ100,000 บาทนะครับ ซื้อดินมาถมเนี่ยเมตรละ100,000นะครับ มีคนถมให้เรียบร้อย นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฉะเชิงเทรานะครับ มาจากฉะเชิงเทราระยะทางอยู่ที่89 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับจะติดถนน2ด้านเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ใน ตลาดเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนี่นะครับ ตั้งแต่นี้ก็ไปติดกับแนวรั้วของเพื่อนบ้านเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ที่ปลูกยูคาไว้เนี่ยก็ได้ใช่นะครับ นี่นะครับ ราคานี้หายากนะครับสำหรับโซนนี้ นะครับ336 ตารางวาขายอยู่ที่ 990,000 บาท100 ตารางวาขายอยู่ที่ 450,000นะครับ ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับ คุณท่านใดต้องการซื้อที่เก็บไว้ก่อนก็ เข้ามาชมได้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ก็คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ ก็ ลองเข้ามาชมได้นะครับ ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะติดถนนสาธารณะยาวๆเลยนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านนู้นเลย สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ ที่ดินนะครับ336 ตารางวากับเนื้อที่100 ตารางวานะครับโฉนดคุดแดง2ใบ ตั้งอยู่ที่ตำบลกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สนใจรายละเอียดโทรที่098นะครับ007 5266นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณมากครับ